คอกกั้นเด็กสำหรับลูกน้อยวัยคลานวัยหัดเดิน เมื่อลูกน้อยถึงวัยที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง เริ่มคืบ เริ่มคลาน และเกาะยืนแล้ว บ่อยครั้งจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งอุบัติเหตุเล็กน้อยไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ที่อาจถึงแก่ชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการตกจากพื้นที่ต่างระดับ หรือคลานไปชนขอบเตียง หรือตกบันไดเป็นต้น หากคุณพ่อคุณแม่เผลอเรอแม้ว่าจะคลาดสายตาเพียงแป๊บเดียว ก็ยังไม่ไวได้ยินเสียงร้องของลูกจากการบาดเจ็บได้ เพราะเด็กในวัยนี้กำลังซุกซน อยากที่จะเรียนรู้โลกใบกว้าง เมื่อตัวเองเริ่มเคลื่อนไหวได้ ไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้ ก็จะเคลื่อนไหวไปอย่างอิสระไม่มีขอบเขต ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย คุณพ่อคุณแม่ควรจะเริ่มมองหาวิธีจำกัดพื้นที่และเตรียมไว้ให้ลูกได้อยู่ในบริเวณที่ปลอดภัย และมีขนาดที่ใหญ่เพียงพอที่เขาจะทำกิจกรรมและเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามความต้องการได้อย่างอิสระ คอกกั้นเด็กเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาตอบโจทย์หรือปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ไปได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบันคอกกั้นเด็กผลิตออกมาอย่างหลายแบบ หลายความต้องการ หลายราคาให้คุณพ่อคุณแม่เลือกหาได้มากมาย การเลือกคอกกั้นเด็กนั้นควรคำนึงถึงรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่วัสดุที่ใช้ในการทำคอกกั้นเด็ก ว่ามีความปลอดภัยกับลูกแค่ไหน เพราะตัวเด็กน้อยมักชอบเอาปากไปงับหรือเลียเนื่องจากคันเหงือกและฟันที่ใกล้จะขึ้น ดังนั้นวัสดุที่นำมาใช้ในการทำคอกกั้นเด็ก คุณพ่อคุณแม่ต้องแน่ใจว่าปลอดภัย หากเด็กเอาปากไปงับหรือเลีย ความแข็งแรงของคอกกั้นเด็กนั้นต้องมีความแข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกหรือแรงโถมตัวของเด็กได้ ขนาดของคอกกั้นเด็กต้องใหญ่เพียงพอที่จะทำให้เด็กรู้สึกว่ามีอิสระได้ในระดับหนึ่ง ความสูงของคอกกั้นเด็กควรอยู่ในระดับศีรษะเด็ก เพื่อที่เด็กจะได้ไม่สามารถปีนได้และที่สำคัญจะต้องทำความสะอาดได้ง่าย เคลื่อนย้ายได้และถอดเก็บได้เมื่อเลิกใช้ค่ะ